จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศของการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับได้เปิดโครงการอาซูรอสัมพันธ์นะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับเพื่อจะเป็นการสืบสานประเพณีสำคัญของมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสโดยเมื่อวันที่ผ่านมานี้นะครับมี ทางด้านนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสร่วมโครงการอสุรสัมพันธ์และต้อนรับปีใหม่ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับโดยมีนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้วัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องและก็พี่น้องประชาชนเข้าร่วมนะครับโดยทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสและชมรมตาดิกาจังหวัดนราธิวาสจัดโครงการอาซูรอสัมพันธ์และต้อนรับปีใหม่ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและบูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายทางศาสนาในการจัดกิจกรรมทางศาสนาเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุขเคารพในความแตกต่างส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ประเพณีสำคัญของจังหวัดนราธิวาสอีกทั้งประชาสัมพันธ์และสนับสนุนการท่องเที่ยวในมิติด้านศาสนาและวัฒนธรรมทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่เพื่อส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังต่อไปนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการประกวดอสุรอแบ่งเป็นสองทีมนะครับได้แก่ประเภทฟิวชั่นและก็ประเภทแบบดั้งเดิมและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ